สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนคณิตศาสตร์บทที่ห้านะคะยังคงเป็นบทที่ห้านะบทสุดท้ายของเรานะคะ เรื่องการหาผลบวก ยังคงเป็นเรื่องการหาผลบวกเหมือนเดิมนะคะแต่วิธีการเปลี่ยนไปคือเขาให้เราใช้เส้นจำนวนนะโดยใช้เส้นจำนวน คราวนี้พูดถึงเส้นจำนวนเนี่ยถ้านักเรียนจำไม่ผิดนะคะเราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะเส้นจำนวน เส้นจำนวนก็คือมีเส้นมีตัวเลขกำกับแค่นั้นเองอ่ะนักเรียนเห็นนักเรียนก็จะเข้าใจนะคะแต่เส้นจำนวนอันนี้จะยากกว่าเดิมนิดนึงตรงที่ว่าเส้นจำนวนที่เราเคยเรียนกันไปแล้วนั้นเส้นจำนวนจะมีแค่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แต่เส้นจำนวนที่เราเรียนในบทนี้จะมีถึงยี่สิบก็คือมีสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และยี่สิบด้วย อ่าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เส้นจำนวนนั้นมันเพิ่มขึ้นนะคะจากศูนย์ถึงยี่สิบนะคะอ่าคราวนี้เขาสั่งเราว่าอย่างไร ตัวชี้วัดที่เราจะเรียนคือเขาบอกให้เราหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนอ่าตรงนี้นักเรียนเข้าใจแล้วนะคะการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวน เราเห็นแล้วว่าให้เส้นจำนวนมาแต่วิธีการในการหาคำตอบเราจะทำอย่างไร อ่า ถ้าเราใช้วิธีการบวกแบบเมื่อวานนี้เราก็แค่เอาสิบสี่ไปบวกกับสามเราก็จะได้คำตอบแล้วก็คือเอาสิบสี่ไว้ในใจและยกนิ้วขึ้นมาสามนิ้วแต่วิธีการอันนี้เราจะไม่ได้ใช้แบบเมื่อวานนะคะจะเปลี่ยนไปตามที่เขาต้องการคือใช้เส้นจำนวนในการบวก ทำไมเราต้องเรียนหลากหลายวิธีนะคะเขาเพื่อให้นักเรียนเข้าใจนะคะเรื่องการใช้ไม้บรรทัดนะคะ เรื่องการใช้ไม้บรรทัดนะคะ เส้นจำนวนที่นักเรียนเห็นในหนังสือเนี่ยหน่วยของมันจะเป็นเซนติเมตร และในไม้บรรทัดของนักเรียนนะคะในไม้บรรทัดของนักเรียนก็จะเป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรเหมือนกันที่เขาให้เชื่อมโยงแบบนี้เพราะว่าหน่วยต่อไปมันจะเป็นเรื่องของการ วัดนะคะเรื่องของการวัดซึ่งต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เชื่อมโยงให้ระหว่างบทนี้กับบทต่อไปนะคะ ไม้บรรทัดจะมีตัวเลขอยู่นะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สามถ้าบรรทัดที่ยาวปกติก็จะมีสามสิบเซน แต่ถ้าบรรทัดเล็กๆน่ารักก็แล้วแต่เขาจะทำมาว่ามีกี่เซนนะคะเอาเอาแค่นี้ก่อนเอาคราวนี้เรามาดูเส้นจำนวนของเราในโจทย์ โจทย์จะให้มาเริ่มต้นที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบแน่นอนนะคะแล้วแต่ละช่องที่ให้มาเขาก็ให้มาในระยะห่างที่เท่ากัน จะเท่าไหร่ก็ช่างเขานะคะแต่เขาให้ระยะห่างมาเท่ากัน เริ่มต้นที่ศูนย์เสมอ อ่า สิ้นสุดที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เนื้อเรื่อง แต่เรื่องนี้ผลบวกไม่เกิน ยี่สิบ นะคะ ผลการหาผลบวกไม่เกิน ยี่สิบ เพราะนั้นเส้นจำนวนก็จะสิ้นสุดที่ ยี่สิบ นะคะ เอาล่ะ คราวนี้เรามาดูกันว่า สิบสี่ อยู่ตรงไหน อ่า แน่นอนคุณครูเชื่อว่านักเรียนเห็นแล้ว อ่า ว่า สิบสี่ อยู่ตรงนี้ คราวนี้ปัญหาไม่ได้อยู่แค่ สิบสี่ นะคะ เขาบอกว่าให้ สิบสี่ เนี่ยบวกไปอีก สาม บวกไปอีก สาม ก็คือช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม เพราะฉะนั้น สิบสี่ บวก สาม ฉะนั้นคำตอบก็ได้เท่ากับช่องสุดท้ายนี่ค่ะ คือ สิบเจ็ด เราก็นำ สิบเจ็ด มาเขียนค่ะ แล้วตอบตอบนั้นก็ต้องใส่เลขไทยเสมอนะ อ่า ตรงนี้ไม่อธิบายแล้วนะ เพราะเราคุยกันมานานแล้วว่าทุกครั้งที่มีตอบตอบก็ต้องใช้เลขไทยนะคะ อ่า ก็เป็นอันว่าข้อนี้ก็เสร็จหนึ่งข้อนะคะ อ่า ไปดูข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปก็จะไม่อธิบายละเอียดแล้วนะคะ เพราะว่าข้อแรกอธิบายเรื่องเส้นจำนวนไปละเอียดแล้ว เราก็มาดูข้อที่สองกันค่ะ โจทย์บอกว่าหก ฮะ โจทย์ โจทย์ โจทย์ข้อนี้บอกว่าหกบวกสิบสอง คือมันทำได้หลายอย่างนะคะนักเรียน คือนักเรียนจะทำตรงตามโจทย์เลยก็ได้ก็คือหกแล้วก็บวกไปอีกสิบสอง หรือนักเรียนจะเอาสิบสองบวกหกก็ได้ แต่ถ้าสลับที่แบบนั้นกลัวนักเรียนจะงงนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะนักเรียน เราก็ใช้แบบนี้ก็ได้ค่ะ ลองดูนะคะว่าคำตอบจะแบบเดียวกันไหม อ้าวลองหกก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นเลขหกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเรานับต่อไปอีกสิบสองช่องค่ะ ดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง จะได้คำตอบว่าคือ สิบแปด ค่ะ อ่า โอเคนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำเองนะคะ อ้าว คุณจะสอนให้อีกข้อหนึ่ง เพราะว่าเรื่องนี้มีหลายหน้านะคะ นักเรียนจะได้ฝึกนะ อ่า ไปดูข้อต่อไปค่ะ ทำตามโจทย์เลยนะ จะได้ไม่งงนะ เพราะว่าถ้าหลายวิธีเดี๋ยวนักเรียนจะสับสนนะคะ อ่า ข้อต่อไปบอกว่า สิบสาม เราก็ถือโอกาสไปดูว่า สิบสาม อยู่ตรงไหน สิบสาม ก็อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเขาสั่งอะไร เขาสั่งบอกว่า สิบสาม บวก ห้า เราก็นับไปอีก ห้า ช่องค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ สิบแปด ค่ะ ถามคุณครูว่าแล้วเวลาทำหนูต้องขีดเส้นตามคุณครูไหม ใช่ค่ะ ทำทุกอย่างตามคุณครูเลยนะคะ ทำเหมือนเลียนแบบได้เลย ให้ทำแบบนี้นะคะ ห้ามอยู่มาดีๆแล้วมาเขียนคำตอบไม่ได้นะคะ ให้ทำแบบนี้เลยนะคะ ถ้านักเรียนบอกว่าครูคะ หนูใช้ดินสอขีดแล้วมันมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเส้นในโจทย์มันก็สีดำ หนูสามารถใช้สีไม้ขีดได้นะคะ อนุญาตค่ะ แต่คำตอบก็เขียนด้วยดินสอเหมือนเดิม เอาค่ะนะคะ โอเค อ่า คราวนี้หน้าต่อไปก็ยังเป็นเป็นเรื่องเดิมค่ะ บทที่ห้า การหาผลบวกและลบไม่เกิน ยี่สิบ ยังคงเป็นเรื่องเดิมคือการใช้เส้นจำนวนหาผลบวกนะคะ หน้านี้คุณครูติดดาวเลยนะคะ ทำเองค่ะ นะ เพราะครูให้ตัวอย่างไปสามตัวอย่างแล้ว คณิตศาสตร์สามตัวอย่างชัดเจนนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่ซับซ้อนนะคะ เอาล่ะ วันนี้นักเรียนก็จะได้ทำแบบฝึกหัดหกข้อด้วยกันนะคะ อ่า มีด้วยกันสองหน้านะคะ อ่า ครูติดดาวทั้งสองหน้าแล้วนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปการสอนนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนแล้วก็เรียนแบบในการทำตามนะคะ ฝากผู้ปกครองนิดนึงนะคะ ต้องบอกว่าการสอนเนี่ยเป็นหน้าที่ของครูนะคะ เมื่อคุณครูทำหน้าที่สอนแล้ว หน้าที่ของผู้ปกครองคือช่วยเปิดให้บุตรหลานของท่านเรียนด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าท่านจะมีความรู้ในการสอนบุตรหลานของท่านก็เป็นสิ่งที่ดีนะ แล้วก็โชคดีที่มีคนช่วยดูหลายๆทางนะคะ แต่เรื่องการสอนให้นักเรียนดูการสอนจากคุณครูก่อนนะคะ แล้วค่อยให้นักเรียนทำ เพราะว่ามีนักเรียนหลายคนที่ส่งงานมาในไลน์กลุ่มนะคะ คุณครูดูรู้เลยว่าไม่ได้เรียนจากที่คุณครูสอนนะคะ เพราะว่าทำทำวิธีอื่น ซึ่งวิธีพวกนั้นนะคะอ่ามันจะส่งผลเสียต่อการเรียนในบทต่อไปของนักเรียนนะคะ การสอนของครูนั้นคุณครูจะสอนแล้วก็เชื่อมต่อเนื้อหาที่จะสอนในบทต่อไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วยกรุณาเข้าเรียนในคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ค่อยให้นักเรียนทำ ส่วนผู้ปกครองอยากจะอธิบายลูกไม่เป็นไรค่ะ อธิบายลูกหลานก็อธิบายได้เลย แต่รบกวนให้เรียนด้วย เพราะว่าการสอนของครูนั้น เชื่อมโยงเนื้อหาที่จะสอนในเรื่องต่อไปด้วยในบทต่อไปด้วยนะคะ อ่า ก็จะทำให้นักเรียนมีความเข้าใจในบทเรียนชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ อ่า ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ใส่ใจบุตรหลานของท่านเป็นอย่างดี สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ